อะไรแอค โอเค
เอาให้หนูเหรอคะ
อ่านเอาอ่านเอาเปิดดู
อ่านเอาอ่านเอา
อะไร
มาดูมาดู
ฮะ
มาดู
น้ำหก
น้ำมันจะหก
การอยู่ข้างบนการอยู่ข้างบน
ไหนการอยู่บนการอยู่
การอยู่นี่การอยู่นี่นี่
โอ้โห โอ้โห เอาอ่านให้ฟังด้วย
ขอแสดงความยินดีกับละครเรื่องใหม่ด้วยนะคะ
จีนอีกแล้ว
ขอบคุณเพื่อนด้วย
อาดาวว่าไงคะ
เดี๋ยวก่อนนะ อย่ามัวแต่จิ้นดูละครด้วย
อาดาวโอเคนะเขาบอกว่ามี moment นะ
ดูละครด้วยนะคะ
ด้วยนะคะด้วย
ขอบคุณเพื่อนมาก
อันนี้คนคุณบิ๊กเขาน่ารักเขามาแสดงความยินดี อันนี้ คงเห็นว่า ปาเล่นด้วย
ใช่
จริงๆเพราะเราไปเยือน เขามา
ไปไลฟ์เขา
ไปไลฟ์กับเขามา เขามายินดีเขามายินดีให้ละครของเราปัง
ใช่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านแฟนด้วยนะคะ
ดูที่เนี่ยดอกไม้ชอบเริ่มเลย
เขาตกใจคุณ
เป็นดาวถือมาด้วยนะ
ใช่นึกว่าเป็นดาว
อาดาวอวยพรหน่อยน้องโสด
โอ้ยอยู่เป็นสาวที่หน้าขาวๆไปนาน
ป้าดาวป้าบุญธรรมก็ไม่ให้มีแฟน
ใช่แต่ดูหน้าเบสด้วยเบสยังไง
คุณแม่ก็ไม่ให้คุณพ่อก็ไม่ให้
อ่ะแล้วสำหรับเบสอ่ะ
ได้หนูอยู่กับป้าดาวอยู่กับพ่อกับแม่ได้
อ่ะแต่เมื่อกี้
รักไม่นำทางแล้วพี่เงินนำทางตอนนี้
แต่เมื่อกี้บอกว่าขอทำจำใจตัวเอง
หนูทำตามใจตัวเองเก็บไว้สิคะจะมาออกสื่อทำไมล่ะ เป็นหน่อย25แล้ว
อยู่เป็น
โตแล้วโตแล้วอยู่เป็นแล้วอยู่เป็นแล้วไปแล้ว
ไม่ต้องกลับมาละ
เออ
ไปกัน